สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ อะไรคือสิ่งที่คุณควรโฟกัสมากที่สุดตอนนี้ เปิดมาก็สามดาบเลยนะ สิบ สิบไม้ แปดดาบ เก้าเหรียญ King of Pentacles สิบถ้วย Six of Wands หนึ่งเหรียญ โอเค เอ่อ สิ่งที่คุณควรจะโฟกัสมากที่สุดตอนนี้นะคะ ก็คือ ตัวคุณเอง ความสุขของตัวคุณเองที่คุณมองข้ามไป อืม บางคนสงสัย เอ๊ะ ฉันมองข้ามไปยังไง ทุกวันนี้ฉันก็อยากมีความสุข ฉันก็ต้องการมีความสุข ฉันไม่เคยมองข้ามความสุขของตัวเอง แต่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า คุณลองคิดดูดีๆนะ สามดาบออกมา แปดดาบออกมา ฟ้องนะคะว่าตัวคุณ อาจจะอยากมีความสุขก็จริง แต่ คุณ ไม่ได้พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีความสุข คุณปล่อยให้ตัวเองเจ็บปวด ปล่อยให้ตัวเองเสียใจ ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ ความเศร้า ปล่อยให้จินตนาการหรือความคิดลบๆมาทำร้ายคุณ มาทำร้ายตัวเอง อืม ไพ่อยากจะบอก อยากจะเตือนคุณว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณอาจจะต้องหันกลับมาใส่ใจตัวเอง และรักตัวเองให้มากๆ มองรอบๆตัว มองสิ่งดีๆ มองหาสิ่งดีๆ ทุกคนมีความโชคดีเป็นของตัวเอง อาจจะไม่ได้โชคดีทุกเรื่อง แต่มันจะต้องมีสักอย่าง เช่น คุณอาจจะอกหักเสียใจจากใครบางคน คนที่คุณรัก เขาอาจจะไม่รักคุณ เขาอาจจะ นอกใจคุณ เขาอาจจะทำร้ายจิตใจคุณ แต่ว่าคุณอย่าลืมไปว่า ชีวิตคุณไม่ได้มีคนคนนี้คนเดียว คุณมี สิ่งดีๆอยู่ในตัวนะคะ แม้ว่าบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่เป็นไป ตามที่คิด ไม่ได้ดั่งใจไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่า มันก็มีบางอย่างที่เป็นเรื่องดีๆของคุณ ลองมองหาให้เจอ อย่าเอาแต่คิดลบ อย่าเอาแต่จมอยู่กับความทุกข์ แล้วมันจะทำร้ายตัวเอง มันจะทำให้ความดีงาม ความสวยงาม ความดีที่ตัวที่อยู่ในตัวคุณนะคะ มันถูกกดเอาไว้ ทำให้คุณไม่ชายออกมา อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย มองหาสิ่งดีๆ หรือความสุขที่คุณมีอยู่รอบๆตัว คนที่รักคุณ ครอบครัวของคุณ ที่รัก และหวังดี เพื่อนฝูงที่รักและหวังดีกับคุณ เอ่อ ยังมีนะคะ ต่อให้ใครบางคนอาจจะไม่ดีกับคุณไม่เป็นไร ใครไม่รักคุณก็ช่าง มองแต่คนที่รักคุณสิ ให้ความสำคัญกับคนที่เขารักและจริงใจกับคุณ อืม ใครไม่รักก็ช่าง ปล่อยเขาไปนะคะ แล้วก็หันกลับมาดูแลตัวเอง เอาใจใส่ตัวเองให้มากๆ ให้สิ่งดีๆกับตัวเอง คนที่ไม่ดี คนที่ทำร้ายจิตใจคุณ คนที่ทำให้คุณเสียใจ เขาไม่สมควรจะอยู่ในชีวิตคุณ คุณก็ตัดเขาทิ้งไป นั่นคือการรักตัวเอง คุณจะต้องหาคนที่รักคุณ คนที่พร้อมจะดูแลคุณ เป็น เป็นการให้รางวัลตัวเอง อืม หาคนดีๆให้กับตัวเอง หาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง และสิ่งที่คุณควรจะโฟกัสอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ หน้าที่การงาน การงานการเงินของคุณกำลังไปได้ดีกำลังไปได้สวย งานมันอาจจะเยอะหน่อย อาจจะยุ่งหน่อย อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ความสำเร็จมันรออยู่ข้างหน้า ไม่ต้องกังวลไป ไม่ต้องคิดมากนะคะ ไม่ต้องกลัว บางคนเหนื่อย รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลย ไม่ไหวแล้ว ทำไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร มันจะได้ประโยชน์อะไร เดี๋ยวคุณจะเห็นประโยชน์ของมันเอง เดี๋ยวคุณจะได้รับรางวัลจากความเหนื่อย ความ พยายามของคุณนะคะ มันไม่สูญหาย มันไม่เสียเปล่า อืม หน้าที่การงานการเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก โอเค อาจจะยัง ไม่ค่อยดีนัก อาจจะยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเจ็บปวดแบบนี้ไปตลอด เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ คุณอาจจะเจอคนใหม่ก็ได้ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องหันมารักตัวเองให้ได้ก่อน ดูแลตัวเองให้ดีๆก่อน ไม่เอาเอ่อแบบร้องไห้ฟูมฟาย หรือว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว รอคอยแต่คนเก่าไม่สนใจคนใหม่ ใครเข้ามาก็แบบมองไม่เห็นเลย ไม่สนใจใครเลย อันนี้มันก็จะทำให้คุณอยู่กับความรู้สึกเจ็บปวดแบบนี้ไปอีกนาน คุณก็จะไม่มีความสุขสักที แต่ถ้าคุณปล่อยตัวเองออกมาจากตรงนี้ได้เนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่ สดใส มีเสน่ห์นะคะ แล้วเดี๋ยวก็มีคนเข้าหาคุณเอง คุณต้องเป็นเก้าเหรียญให้ได้ก่อน แล้วเห็นไหมอีกเหรียญหนึ่งยื่นมา เก้าเหรียญคือคนโสดที่ โสดที่เอ่อมีความสุข โสดแบบ เพียบพร้อม โสดแบบฉันอยู่ด้วยตัวของฉันเองได้ มีเสน่ห์ สดใส ดูมีความสุข ดูแลตัวเองได้ดี มีความสุขได้ด้วยตัวเอง และเมื่อคุณเป็นอย่างเงี้ย คุณจะเจอคนที่ ที่ดี คนที่เป็นคู่ที่แท้จริง มีความมั่นคง มีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัว คุณไม่ได้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก ไม่ต้องห่วง ต่อให้ คนคนเนี้ย คนที่คุณอกหัก คนที่คุณเสียใจ คนที่คุณเจ็บปวดจากเขามาเนี่ย คุณจะรู้สึกแบบรักมาก ต้องการแต่คนคนนี้ลืมเขาไม่ได้เลย คอยดูเหอะ วันหนึ่งคุณจะเจอคนใหม่ คุณจะเจอคนใหม่ที่ใช่ที่ดีกว่า คนที่จะอยู่เป็นคู่ของคุณและเขาจะดูแลคุณ ได้อย่างดี เนี่ย บางคนกลัวว่า เฮ้ย ถ้าพลาดจากคนนี้ไปแล้ว แล้วฉันจะมีอีกหรอ ฉันจะมีคนใหม่หรอ ฉันจะต้องอยู่คนเดียวอยู่โสดๆแบบนี้หรือเปล่า ไม่หรอก ไพ่คุณออกมา ค่อนข้าง ค่อนข้างชัดนะคะ ว่าถ้าคุณไม่ปิดตาปิดใจ ไม่ปิดตัวเกินจนเกินไปเนี่ย คุณได้มีคู่แน่นอน คุณได้มีคนที่จะอยู่กับคุณ สร้างครอบครัวกับคุณ อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งคิดมาก เอาแค่ว่า ดูแลตัวเองให้ดีก่อน ใส่ใจตัวเองให้มากๆก่อนแล้ว ทุ่มเทไปกับเรื่องงาน นะคะ เพราะว่าเมื่องานดีเงินก็จะมา เงินจะหลั่งไหลเข้ามา ช่วงนี้ดวงคุณจะโดดเด่นในเรื่องการงานการเงิน ความรักอาจจะยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่ แล้วก็หันมาใส่ใจตัวเอง หันมาใส่ใจคนในครอบครัวของคุณ พ่อแม่ ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่เพื่อนฝูงที่สนิทกันมากๆนะคะ คนเหล่านั้นเขารักและเป็นห่วงคุณ คุณเองก็ควรจะ รักและ เป็นห่วงคนเหล่านั้นด้วย อย่าทำตัว ให้เขาจะต้องกังวล อย่าปล่อยตัว อย่าทำตัวเองซึมเศร้า เพราะคนเหล่านั้นเขาจะเจ็บปวด คนเหล่านั้นเขาเป็นห่วงคุณ คนเหล่านั้นเขาจะเสียใจถ้าคุณมัวแต่ ทุกข์ มัวแต่เป็นทุกข์ มัวแต่จมอยู่กับความทุกข์นะคะ แต่ถ้าคุณมีความสุข คนเหล่านั้นเขาก็จะแฮปปี้ไปด้วย เพราะเขารักคุณไง ทีนี้ ไอ้คนที่เขาไม่แคร์ว่าคุณจะทุกข์หรือสุขอะ ปล่อยเขาไปค่ะ นะ โอเค จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ